ลาบราดอร์เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่มีต้นกำเนิดจากเกาะนิวฟันแลนด์ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของประเทศแคนาดา ลาบราดอร์มีกล้ามเนื้อแข็งแรง ขนสั้นและหนา กันน้ำได้ดี มีสีหลัก 3 สี คือ ดำ เหลือง และช็อกโกแลต น้ำหนัก 24-36 กิโลกรัม ส่วนสูง 21-24 นิ้ว อายุ 10-12 ปี เป็นมิตร รักการเล่น และเต็มไปด้วยพลังงาน ด้วยความฉลาดและต้องการเอาใจเจ้าของ ลาบราดอร์ฝึกง่าย เหมาะสำหรับการฝึกทำงาน เช่น สุนัขนำทางหรือสุนัขค้นหา เนื่องจากพลังงานสูง พวกเขาต้องการการออกกำลังกายเป็นประจำ เช่น วิ่ง เล่นโยนบอล หรือว่ายน้ำ ขนของลาบราดอร์ดูแลง่าย เพียงแปรงสัปดาห์ละครั้ง และมีแนวโน้มเป็นโรคอ้วน จึงควรควบคุมอาหารให้เหมาะสม หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่ทั้งฉลาดและใจดี ลาบราดอร์อาจเป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบ คลิปหน้าเราจะไปทำความรู้จักกับน้องๆในแง่มุมไหน คอยติดตามนะคะ